จังหวัดนครปฐม เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่มายาวนาน และยังมีความเกี่ยวข้องกับคนจีนแต้จิ๋ว ที่อพยพมาในเมืองนครปฐม ซึ่งคนจีนในสมัยนั้น นิยมทำการค้าขายเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นจึงมีการเพาะเลี้ยงสัตว์เพื่อจัดจำหน่ายและบริโภคเกิดขึ้นเรื่อยมา สุกร หรือ หมู มีความสำคัญและผูกพันกับชาวนครปฐมเป็นอย่างยิ่ง จังหวัดนครปฐมจึงเป็นแหล่งผลิตสุกรเพื่อการบริโภค มีฟาร์มสุกรที่ได้มาตรฐาน มีโรงฆ่าชำแหละเนื้อสุกร มีตลาดค้าปลีกและสดตามท้องตลาดทั่วไป และมีโรงงานแปรรูปเนื้อสุกร ดังนั้นจึงเป็นหนึ่งที่มาของร้านที่จะแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ ร้านกิมจั๊ว ราชาของฝากเมืองนครปฐม ร้านของฝากผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสุกร ตั้งอยู่ถนนเส้นดอนตูม ตำบลบ่อพับ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ด้วยประสบการณ์การผลิตแปรรูปเนื้อสุกรมากกว่า ห้าสิบ ปี มีการคัดสรรเนื้อสุกรที่มีคุณภาพเฉพาะมาเป็นพิเศษ และนำมาผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัย มาคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงตามสูตรต้นตำรับดั้งเดิม ที่ทำให้คงความอร่อย และนอกจากนั้นยังไม่ใส่สารกันบูดและสารอื่นๆลงไปในวัตถุดิบ จึงทำให้มั่นใจต่อผู้บริโภคเป็นอย่างยิ่ง กิมจั๊วจึงจัดเป็นร้านของดีของขึ้นชื่อชาวนครปฐม และยังจัดเป็นสินค้าที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงมานมนานของชาวนครปฐมนี้อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ วันนี้เราอยู่หน้าร้านกิมจั๊วนะคะ ของฝากเมืองนครปฐมเรานี่เอง วันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านด้วย เชิญไปขอสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านนะคะ ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ทรายค่ะ
คุณพี่ทรายนะคะ เออเราอยากจะทราบว่าร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เอ่อหน้าร้านเนี่ยเปิดได้ประมาณหกเจ็ดปีค่ะแต่ว่าถ้าที่ทำมาแล้วเนี่ยสี่สิบถึงห้าสิบปีค่ะ
แล้วของที่ร้านมีอะไรบ้างคะ
เอ่อก็จะมีตัวหมูแผ่นหมูแท่ง หมูหยองหมูฝอยหมูหยองอบกรอบหมูสวรรค์แดดเดียวแล้วก็หมูย่างค่ะ
แล้วของขึ้นชื่อที่ร้านเนี้ยจะเป็นอะไรเหรอคะ
เอ่อตัวเด่นๆเลยก็จะเป็นตัวหมูแผ่นกรอบค่ะ
หมูแผ่นกรอบ
ใช่ค่ะ
เออฝากร้านได้เลยนะคะว่าไงบ้าง
ค่ะอ่าร้านกิมจั๊วนะคะราชาของฝากเมืองนครปฐมอ่าอยู่เส้นถนนดอนตูมนะคะทางมาวัดพะเนียงแตกค่ะอ่าเข้าสี่แยกไฟแดงมานะคะเลยตู่น้อยมาประมาณสักสองร้อยเมตรค่ะอยู่ติดกับเมืองไทยลิสซิ่งค่ะ
รับรองว่าเป็นของดีของฝากของเมืองนครปฐมแน่นอนนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่นบ้านเราด้วยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณคุณทรายมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ